เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ฮะตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการ crossover กันระหว่างเกม Identity V กับทางด้านของ Danganronpa นั่นเองนะครับผมโดยในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาฮะทางด้านของทีมงานมีการปล่อยทางด้านของภาพโปรโมทหรือจะเรียกว่าเบาะแสก็ได้ฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะพอทราบแล้วว่าจะเป็นตัวละครอะไร แต่สำหรับใครที่ยังไม่ทราบเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็ไปวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันเลยว่าจะเป็นตัวอะไรนั่นเองนะครับผมเรามาดูกันที่ภาพเบาะแสแรกกันก่อนนะครับผมจะเป็นเหมือนพื้นที่ภายใน map ในแผนที่นะครับผมมีหลุมลึกอยู่แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเหมือนเป็นเครื่องอะไรอยู่สักอย่างนะฮะรอบๆเนี่ยจะมีก้อนหินมีเศษไม้มีเศษหญ้ามีเศษดินมีค้อนปอนฮะอยู่ด้านขวามือนะครับผมส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นคล้ายๆกับพวกเป็นปุยนุ่นนะฮะสีขาวๆอย่างที่บอกฮะด้านล่างเนี่ยมันเหมือนเครื่องอะไรสักอย่างเว็บแรกที่ผมมองเนี่ยผมมองไปถึงลูก้าบราวซ่านะฮะอาจจะเป็นตัวละครของลูก้าหรือเปล่ามันมีเครื่องเชื่อมต่อเครื่องเชื่อมไฟฟ้าอะไรประมาณนี้แต่พอดูไปดูมาแล้วมันเป็นหลุมเหมือนหลุมระเบิดนะครับผมแล้วก็ทีมงานได้มีการเผยมาแล้วว่า skin ที่เป็นเบาะแสของรูปรูปนี้นั่นคือเจ้าโมโนคุมะฮะโดยรูปร่างหน้าตาของเขาจะเป็นเหมือนตุ๊กตาหมีนะครับผมแล้วก็แบ่งครึ่งอยู่ด้วยฮะเราดูจากหน้าจอของเราแล้วกันฮะฝั่งซ้ายมือเนี่ยเท่าที่เรามองเห็นคือเป็นหมีตัวสีขาวเป็นหมีน่ารักนะครับผมส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นหมีตัวสีดำดวงตาเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็ดูหน้าตาค่อนข้างจะเจ้าเล่ห์มากๆเลยครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็น skin ของเจ้าบอนบอนหรือแบงแบงเจ้าหุ่นกระป๋องของเรานั่นเองฮะถามว่าเหมาะสมไหมที่จะอยู่กับเจ้าบอนบอนก็ค่อนข้างจะเหมาะสมเพราะว่าหุ่นหมีมาอยู่ในหุ่นนกเพนกวินแบบนี้ก็น่าจะดูน่ารักไม่ใช่ย่อยเลยนะครับผมและนี่คือ skin แรกฮะที่มีการเผยความลับออกมาฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ skin ตัวที่2ฮะโดย skin ตัวที่2มีการปล่อยภาพเบาะแสมาแล้วฮะเราดูผ่านๆมันคือ map สวนสนุกนะครับผมที่ยังคงมีทางด้านของต้นสนสูงใหญ่ปกคลุมมากมายนะครับผมโดยทางด้านของสถานีเนี่ยเราจะเห็นทางด้านของรถรางรถไฟนะครับผมสถานีรถไฟและมีคราบเลือดสีชมพูอยู่ด้วยสีชมพูนั้นทางด้านของผู้พัฒนาเกมเนี่ยมีการบอกมาแล้วว่ามันคือคราบเลือดนะฮะแต่ก็แต่งสีมาให้มันเป็นสีแดงจะได้ไม่มีความรุนแรงนั่นเองฮะจากนั้นเราดูเราเห็นอะไรอีกบ้าง ด้านขวามือเนี่ยคล้ายๆกับรีโมทคอนโทรลของตัว Mechanic เหมือนกัน หรือจะเป็นเครื่องเชื่อมต่อของตัวบลูก้าบรอซ่าหรือเปล่า แต่ด้านซ้ายมือของเราฮะเป็นทางด้านของถังที่ใส่น้ำแข็ง แล้วก็มีขวดไวน์ขวดเหล้าอยู่ด้วยกัน 2 ขวด บริเวณทางด้านของรั้วเนี่ยมีการห้อยทางด้านของเจ้าโมโนคุมะไว้ด้วยฮะเป็นตุ๊กตาตัวน้อยๆนั่นเองนะครับผมมองตรงนี้ผมวิเคราะห์ไปเมื่อเช้าผมลองดูแล้ว มันเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นทางด้านของ Mechanic แต่ Mechanic ก็มี skin อยู่ที่ Persona 5 อยู่แล้ว หรือมันจะเป็นทางด้านของบาร์เทนเดอร์สาว และสิ่งที่ผมคิดฮะก็มีความใกล้เคียงกันมากๆฮะเพราะว่าตัวละครอีกหนึ่งตัวที่จะได้รับ skin ไปนั่นคือตัวเดมี่หรือบาร์เทนเดอร์ของเรานั่นเอง เขาจะมาใน skin ที่มีชื่อว่าจุนโกะนั่นเองนะครับผมค่อนข้างจะน่ารักมากๆ ผูกแกะสองข้างฮะแล้วผมก็ค่อยๆปลิวไสวนะครับผมสำหรับ skin เนี้ยผมบอกไว้เลยว่าตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมคิดว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจะเป็นตัวแดนเซอร์เพราะว่ามันมีรูปร่างหน้าตาแล้วก็ทรงผมคล้ายๆกับแอนใน Persona 5 ที่มีการ crossover กันไปนะครับผมแต่ทีมงานได้เฉลยมาแล้วนะครับผมว่าจะเป็นทางด้านของ skin ของเดมี่หรือบาร์เทนเดอร์สาวนั่นเองนะครับผมค่อนข้างจะมีความสวยงามฮะซึ่งผมไม่รู้จริงๆฮะว่า Danganronpa เนี่ยเขามีแบบว่าร่างแปลงร่างแปลงกายหรือเปล่าเป็นร่างปกติเป็นร่างแปลงร่างเหมือน Persona 5หรือเปล่าสำหรับแฟนๆทางด้านของ Danganronpa ฮะถ้าเกิดพอจะมีข้อมูลหรือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Danganronpa เนี่ยช่วยให้ข้อมูลผมหน่อยฮะว่าทางด้านของจุนโกะเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างฮะส่วนเจ้าหมียักษ์ที่เราให้ดูตอนต้นเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างเขาเป็นใครอะไรจากไหนเขาสามารถแปลงร่างแปลงกายเป็นขั้น1ขั้น2ได้หรือเปล่านะฮะเราจะได้คำนวณแล้วก็ได้วิเคราะห์กันนะฮะว่าเราจะเสียเงินสักเท่าไหร่สำหรับลูกแก้วลูกนี้นั่นเองนะครับผมวันนี้มาเร็วไปเร็วฮะเอาข้อมูลมาอัปเดตประมาณนี้ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมรบกวนนิดนึงฮะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับผมวันนี้ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามMOBYDICK Channel ไว้ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ